ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ KAREN PEEM ค่ะคาเรนพาชิมนะคะก็มาอยู่ต่างเมืองกับจีจี้นะคะฉกจีจี้มาจากที่ทำงานค่ะ แม่น้องอันนี้ค่ะใหม่ดาวิกา ลูกสาวนางสวยค่ะเดี๋ยวจะจับส่งเป็นดารานะคะกำลังฝึกภาษาไทยอยู่ดูสิครับความน้องวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านไทยไทยคุซีนที่แบรนด์สันนะคะอ๋อจมูกมันมาก น้องมนค่ะนางไปเที่ยวเมืองไทยมาดูซิดูนางเอาของให้พี่ นี่ค่ะน้องมนพี่ขอบคุณมากอันนี้อะไรเอ่ยนี่ถั่วอันอย่าง
น้องพอเด็กใต้เหรอ
ยำกุ้งเสียบสามรสค่ะ
อืม ใต้ปลา
แกงไตปลา
คนใต้เหรอ
นะจ๊ะนะ นี่ขนมอันนี้ลูกอมอะไรนะทอฟฟี่อ่ะ
อืม
ทุเรียน
บุรี
แม่ลำไยแม่ลำไยนี่อยู่ที่ไหนล่ะ คนจันทร์น้องเขาคนจันทร์
อ๋อ
นี่ปลาหมึก
อืม
นี่อะไร
ทุเรียน
ขนุน นี่ขนุน
แม่ลำไย
ของแม่โอ้ยพอละ นี่ลูกหยีแน่เลย ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมนนางไปนางก็อุ้ยมีอีกปลาหมึกนี่อีกห่อนึงค่ะ รสเผ็ดแซ่บโอเค
รู้ว่าพี่ชอบ
แต่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากินอะไรเห็นไหมนะคะน้องน่ารักมาก เดี๋ยวพี่จะเอาแกงขนุนมาเฟื่อนะแหมน้อยปีไปสงกรานต์นี้ก่อน นี่ค่ะน้องเขาก็ on the house อีกแล้วนะคะ appetizer ของแถมค่ะปลาหมึกทอด
พี่ติ๊กเดี๋ยวนี้ไปแต่งหน้ารายการ
วูดดี้นะจ๊ะติ๊กกี้เบอรี่เพื่อนพี
สุดยอด่
แต่งตัวเรียบร้อยค่ะนะดูสิ อีก2 วันก็ไปแล้วค่ะสาบานตนสัญชาติ
ตื่นเต้นไหมพี่
ใส่ชุดขาวบริสุทธิ์เลย เหมือนเกิดใหม่ที่นี่ไง แต่ไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ ถือ2สัญชาติ จะได้ไปไหนมาไหนง่ายพาสปอร์ตเป็นชนี ถ้าหมั่นไส้นะคะนี่พูดให้ฟัง โลกสวยกดผ่าน รู้เรื่อง นี่ค่ะวันนี้อยากกินแกงเขียวหวานนะคะ ก็ไข่ดาวค่ะของจีจี้กะเพราทะเลค่ะ
น่ากินค่ะ
อันดับแรกเห็นไหมคะดูนางค่ะเห็นแล้วยังคะว่า
มันจะไม่ชิมก่อน
ทั้งสวนนางไม่ชิมค่ะ
คิดถึงว่าเหลือไว้ฉันบ้าง
ค่ะต่อไปแกงเขียวหวานนะคะอันดับแรก เรายกไข่ขึ้นมา แล้วก็นะคะเราจะไม่กินในถ้วยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ พริกน้ำปลา ลงไข่ด้วย โอเคค่ะจี้
ใช่
อืม สั่งไปค่ะแกงเขียวปลาหมึกนะคะ คอเลสเตอรอลในร่างกายน้อยไปนิดนึง ไฟไหม้ไหมจี้ ยังเหรอ เขาคงกลัวน่ะ
โอเคอยู่
เพราะนางกินแบบว่าคนในครัวถ้าผัดก็คือว่า ใส่หน้ากาก เผ็ดมันอร่อย
เหมือนกะทิดีนะพี่พิม
แต่เราคิดถึงแกงเผ็ดแบบเราบ้านเราแกงเขียวหวานแบบบ้านเราที่สับไก่เป็นตัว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 เนาะก็โยนลงไปอุ้ยอันนั้นน่ะอร่อยแทะกระดูกกรุบกรับกรุบกรับ
ไม่เคยกินแกงเขียวหวานปลาหมึก
พี่ก็สั่งไปเรื่อยแหละ
พี่เขาอีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
หนูตักเลยนะ
อ่าฮะ
เบิร์น
มาส่วนก็หมดทั้งส่วนนะคะ จริงนะกับพี่กบสองคนนะนี่คือแบบว่านั่นน่ะ
พี่บอกก็กินหมด
นาฬิกานี่ยังสั่งเขาได้นะคะ เผ็ดไหมไม่เผ็ด แต่บอกว่าธรรมดานะ ค่ะ ตอนนี้ก็กินหมดเรียบร้อยค่ะ แน่นมากเลย งานแอบน้ำตาไหลนิดนึง นั่งกินข้าวอยู่จีจี้เล่าให้ฟังมันไปกินเหล้าบ้านจีจี้กันวันเสาร์แล้วก็อะไรนะ พี่หลับอยู่เขาเล่น แทงพูดื่มกันจนพี่หลับอยู่กับเด็กๆอยู่กับพื้นใต้โต๊ะพูนะพูดง่ายๆเนาะ เสร็จแล้วก็อะไรนะ นางก็บอกสามีพี่ก็บอกจีจี้ว่า ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่ฉันอยากจะอยู่กับเขาตอนแก่ตอนเฒ่าแก่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่บั้นปลายชีวิต
บั้นปลายชีวิตพี่บอกอ๋อฉันไม่รู้ฉันหลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็น้ำตาไหล อ๋อ
น่ารัก แต่รักไปคุณมากพี่เอ๊ะ
อือฮึ ก็เหมือนน้องอังพูดเนาะรองเท้าบางคู่ สวยดูดีแต่ใส่ไม่สบายเราก็อย่าฝืนมันใส่ถ้าใส่แล้วเจ็บ
ใส่แล้วเจ็บ
บางคู่อาจจะไม่ได้ perfect ไม่สวยงามอาจจะดูไม่ใหม่ แต่คือว่าใส่แล้วไม่แพงแต่คือใส่แล้วสบายเท้าเราก็ต้องใส่ไปจนถึงจุดหมายปลายทาง
ไม่แพง
นะคะ แง่คิดง่ายๆในการใช้ชีวิตค่ะ เงินใช่เราต้องกินต้องใช้เพราะเงิน แต่เราก็ไม่ใช่จะต้องแบบว่าหาเศรษฐี
ไม่สบายใจ
รวยล้นฟ้าถ้าอยู่เศรษฐีรวยล้นฟ้าแต่ทุกอย่างเราซื้อให้เราแต่บอกว่าทะเลาะกันมา นาฬิกาฉันซื้อให้นะรองเท้าฉันซื้อให้นะกระเป๋าฉันซื้อให้นะเราจะมีความสุขไหมล่ะคะไม่มีความสุขค่ะ สู้แบบ อยู่ก็แบบเนี้ยเขาก็ซื้อให้แต่เขาไม่เคยทวงอะอย่างเงี้ยมีความสุขกว่า เข้าใจไหมคะ ถ้าอย่างขอบคุณรองเท้าคู่นี้ค่ะที่พาฉันเดินมาถึงจุดนี้โอ้ จริงๆ โอเคค่ะกินเสร็จแล้วค่ะกำลังจะกลับบ้านค่ะ สาวๆไม่อยู่ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายแล้วพี่กาย